สวัสดีค่ะทุกคน มาดูน้องขิมต่อเลโก้นะคะ ต่อไปแล้วนะคะตัวหนึ่ง แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ มีอีกหลายตัวค่ะ ที่น้องขิมยังไม่ได้ต่อนะคะ นี่เราถ่ายให้ดู น้องขิมต่อเป็นรูปอะไรลูก
เป็นรูปตุ๊กตา
ตุ๊กตาอะไรคะ <laughs> แอบยิ้มยิ้มนะคะ เป็นรูปอะไรกระต่ายอะ
อือฮึ
น้องขิมต่อกระต่ายนะคะทุกคน เป็นงานอดิเรกค่ะ เวลาว่างๆของเขา สั่งมาหลายตัวเลยค่ะทุกคน แม่แกล้งพี่ครับ ทุกคนดู เนี่ยเขาชอบเล่นกับพี่เขาอย่างเงี้ยค่ะดู
ปุ๋ยเมฆ
น่ารักมากเลย น้องปุ๋ยเมฆ ระหว่างพี่เขาต่อเลโก้นะคะ เนี่ยค่ะ น้องปุ๋ยเมฆหลังจากกวนพี่ขิมเสร็จ น้องปุ๋ยเมฆก็มานอนค่ะทุกคน แล้วเราไปดูน้องขิมต่อเลโก้กันต่อนะคะ
ปุ๋ยเมฆมากวนอีกดิ
ปุ๋ยเมฆไม่มากวนแล้ว ปุ๋ยเมฆนอนแล้วครับ
มีห้าวะ
แล้วก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน น้องกระต่ายน้อยจ้า แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะคะทุกคน ต่อยากไหมคะ
ไม่ยาก
ไม่ยาก ลูกสาวบอกไม่ยากนะคะ
ฝึกความอดทน
ฝึกความอดทน เลิกเรียนมาก็มานั่งต่อนะคะ ต่อเลโก้เก่งมากเลย ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันนะคะ ตัวที่สี่แล้วค่ะ ภายในแป๊บเดียวค่ะ สามตัว ตัวที่สี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เอาเสร็จแล้วค่ะ เป็นรูปอะไรคะ อันนี้รูปอะไรลูก
มันคือสติช
โอ้โห น่ารักทั้งสี่ตัวเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เขาเรียกอะไรนะ เลโก้ เลโก้น้องขิมต่อ ใช้เวลาต่อไม่นานนะคะ ถ้าแบบน้องนั่งต่อจริงๆจังๆ สี่ตัวเนี้ยชั่วโมงหนึ่งค่ะทุกคน สุดยอดความอดทน เก่งมากเลยค่ะทุกคน ลูกสาวนะคะ น้องขิมเก่งมากเลย ความอดทน ความสามารถพิเศษนะคะ นี่เขาเพิ่งซื้อมาต่อนะคะทุกคน จริงๆเขาต่อได้ห้าตัวแล้ว แต่อีกตัวหนึ่งเขาให้เพื่อนไปแล้วนะคะ อันนี้เหลือสี่ตัวค่ะทุกคน เดี๋ยวจะมีตามมานะคะ น่ารักไหมคะทุกคน น้องขิมใช้ระยะเวลาต่อภายใน 1 ชั่วโมงนะคะ ความมานะพยายามและอดทน เจ๋งมากเลยค่ะ เลโก้ตัวเล็กนิดเดียว แต่ต่อออกมาให้เป็นรูปร่างภายในระยะเวลาสั้นๆนะคะทุกคน